สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมานำเสนอวิธีการสมัครกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนครอบครัวซิมปันสุข โดยชำระเงินผ่านช่องกระเป๋าปันสุข ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ ซิม เค โฟร์ ดอท คอม จากนั้นกดสัญลักษณ์ขีดสามขีด กดปุ่ม
สหกรณ์ปันสุข
กดสมัครเลย อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข กดยอมรับ กดถัดไป กรอกเบอร์ซิมปันสุขและกดถัดไป ใส่รหัส โอ ที พี ที่ส่งไปยังเบอร์ที่ต้องการสมัคร จากนั้นกดถัดไป กรอกแบบฟอร์มใบสมัครสมาชิก กรอกรายละเอียดผู้รับโอนผลประโยชน์ กดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลของท่านให้เรียบร้อย เลือกช่องทางการชำระเงิน ทางช่องทางกระเป๋าซิมปันสุข กดชำระเงิน ใส่รหัส โอ ที พี ที่ส่งไปยังเบอร์ที่ต้องการสมัคร จากนั้นกดถัดไป ลงทะเบียนสำเร็จ